สวัสดีค่ะ ช่องชญาดา channel นะคะ วันนี้เพิ่งจะมายำปูม้านะคะ มีปูม้าตัวเล็กๆนะคะ แต่มีไข่นะคะ ประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ มายำให้ชมนะคะ วันนี้ ปูสดๆนะคะ คัดเองกับมือเลย มาจากสะพานใหม่ชลบุรีค่ะ ปูไซส์เล็ก ประมาณ 160 บาทเองค่ะ ไม่แพงค่ะ มาค่ะ มาแกะปูพร้อมกันค่ะ ปูเพิ่งขึ้นจากท่าเรือมาใหม่ๆเลยนะคะ เนื้อกำลังอ่อนๆค่ะ สดดีด้วยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแวะยำให้ชมนะคะ นี่ค่ะ แกะเสร็จแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ ปูสดจริงๆเลยค่ะ มีไข่นิดๆค่ะ ยำอร่อยนะคะ แกะเสร็จแล้วเพิ่งก็นำมาล้างทำความสะอาดในน้ำเปล่าก่อนนะคะ พอแกะเสร็จแล้วเพิ่งก็นำไปแช่ในโซดานะคะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ เพื่อให้ปูเขาไม่เหม็นคาว แล้วก็มีความกรอบหวานยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกมะม่วง1ลูกกันนะคะ ใส่มะม่วงไป1ลูก มะม่วงเปรี้ยวนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ ตื่นตาตื่นใจของเรานะคะ นำมาแช่น้ำแข็งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้กรอบอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นหอม หั่นพริก หั่นเครื่องยำของเรานะคะ มาปรุงน้ำยำพร้อมกันค่ะ น้ำตาลปี๊บ ชูรสค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เลยนะคะ แซ่บนัวค่ะ ใส่หอมแขกค่ะ หอมแดงที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่พริกขี้หนูหรือพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่มะม่วงสับนะคะ 1 ลูกนะคะ ถ้าชิมแล้วไม่เปรี้ยวแล้วก็บีบมะนาวลงไปได้อีกนะคะ ชิมได้รสชาติเราก็ใส่ปูลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ยำมะม่วงแซ่บๆจี๊ดจ๊าดช่วงบ่ายๆแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พึ่งด้วยนะคะ มาทานพร้อมกันค่ะ แซ่บๆค่ะ ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ทานคนเดียวนะคะ แซ่บนัวจ้า อร่อยเด็ดสูตรนี้ค่ะ ปลาร้าแซ่บนัวจ้ะ เต็มจานเลยค่ะ ปูสดๆต้องรีบทานค่ะ อร่อยชวนชิมมากๆค่ะ จานนี้หน้าตาดีน่าชวนชิมมากเลยค่ะ หน้าตาดีเหมือนคนทำเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันกับพึ่งนะคะ จานนี้ซื้อปูมาก็แค่160 บาทค่ะ 1 กิโลนะคะ ดูสิคะเนื้อปูสดๆ เนื้อมีไข่หวานๆ กรอบๆ อร่อยอร่อยค่ะ มาเลยค่ะ มาทานเป็นเพื่อนหน่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ดูสิคะ หม่ำด้วยกันค่ะ อร่อย